ฉากเปิดบรรยากาศร้านซักรีดเก่าแก่ เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นเมื่อลูกค้าเดินเข้ามา ร้านซักรีดของต้นตั้งอยู่ในย่านชุมชนเก่า ร้านมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเรียงกันเป็นแถว มีลูกค้าหลายคนกำลังรอเสื้อผ้าซักเสร็จ บางคนกดโทรศัพท์ บางคนนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ กลิ่นผงซักฟอกอ่อนๆ ลอยฟุ้งในอากาศ เสียงเครื่องซักผ้าหมุนดังก้องในร้าน ผนังร้านมีป้ายประกาศติดไว้ เช่น กรุณานำเหรียญมาให้พอดี ห้ามทิ้งเหรียญในเครื่อง และห้ามลืมเสื้อผ้า แนะนำตัวละครหลักต้นกับชีวิตประจำวันในร้าน ต้น ชายหนุ่มวัย 30 ปี ยืนเช็ดมืออยู่หลังเคาน์เตอร์ สวมเสื้อโปโลสีซีดและกางเกงยีนเก่าๆ เขาเป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ดูแลร้านซักรีดที่พ่อแม่เคยเป็นเจ้าของมาก่อน ทุกวันเขาต้องรับเสื้อผ้าซัก อบรีด และจัดเก็บให้ลูกค้ามารับ แม้ร้านจะพอเลี้ยงตัวได้ แต่ต้นเริ่มรู้สึกว่าธุรกิจนี้ไม่เติบโต และเขาติดอยู่ในวังวนเดิมๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นในร้านซักรีด ลูกค้าลืมเหรียญในเครื่องซักผ้า ต้นเดินไปเช็คเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ แล้วพบว่ามีเหรียญตกค้างอยู่ในช่องเหรียญหลายเครื่อง เขาถอนหายใจและพึมพำกับตัวเอง ลูกค้าลืมอีกแล้ว นี่เราต้องคอยเก็บเหรียญพวกนี้ไปถึงเมื่อไหร่ เขานึกขึ้นได้ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้เขาต้องคอยทอนเงินและจัดการกับเหรียญที่ลูกค้าทิ้งไว้ ลูกค้าบ่นเรื่องความไม่สะดวก ลูกค้าประจำคนหนึ่ง ป้าสี เดินเข้ามาและบ่นว่า ต้นเอ๋ย ฉันอยากซักผ้า แต่ว่างแค่ตอนดึก ร้านเธอก็ปิดแล้ว ฉันต้องไปซักที่อื่นเลยนะเนี่ย อีกคนหนึ่ง พี่เจี๊ยบ พนักงานออฟฟิศ พูดขึ้นว่า บางทีรีบไปทำงาน กลับมาก็ดึก ร้านปิดแล้ว ต้องรอวันหยุดถึงจะมาเอาเสื้อผ้าได้ น่าจะมีวิธีที่สะดวกกว่านี้นะ ต้นพยักหน้ารับฟัง แต่ในใจรู้สึกกดดัน เพราะไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง ความฝันของต้นที่ยังไปไม่ถึง หลังจากลูกค้ากลับไป ต้นนั่งลงที่หลังเคาน์เตอร์ มองไปรอบๆร้าน เขาหยิบสมุดเล่มเก่าขึ้นมา เปิดหน้าที่เคยเขียนไว้เมื่อหลายปีก่อน เป็นไอเดียเกี่ยวกับการทำธุรกิจซักรีดที่สะดวกขึ้น ข้อความในสมุดมีลายมือของเขาเอง ทำยังไงให้ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลารอซักผ้า เขามองสมุดแล้วถอนหายใจ มันคงเป็นแค่ฝัน เราไม่มีทุน ไม่มีเทคโนโลยี จะทำได้ยังไง จุดเปลี่ยน เหรียญซักผ้าเหรียญหนึ่งที่จุดประกายความคิด ขณะกำลังปิดร้าน ต้นเดินไปเก็บเหรียญที่ลูกค้าทิ้งไว้ในเครื่อง เขาหยิบเหรียญขึ้นมาพิจารณา หมุนมันในมือแล้วคิดขึ้นมาได้ว่า ทำไมเราต้องใช้เหรียญอยู่แบบนี้ มันไม่มีวิธีอื่นเหรอ เขานั่งลง เปิดโทรศัพท์ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับระบบการชำระเงินออนไลน์และเทคโนโลยีใหม่ๆ ตาของต้นเป็นประกาย เขาเริ่มจินตนาการถึงร้านซักรีดที่ไม่ต้องใช้เหรียญ ถ้าเรามีระบบฝากและรับเสื้อผ้าอัตโนมัติ ลูกค้าอาจจะไม่ต้องมานั่งรออีกต่อไปก็ได้ ความคิดนี้เริ่มก่อตัวขึ้นในหัวของเขา ต้นตัดสินใจลองทำบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิต คืนนั้นต้นนั่งอยู่ในร้านที่ปิดแล้ว มองไปที่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเก่าๆ เขาหยิบสมุดขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มร่างแนวคิดใหม่ เสียงนาฬิกาเดินไปเรื่อยๆ แต่ต้นยังคงนั่งจดไอเดียอย่างตั้งใจ ถ้าไม่มีใครทำ เราจะทำเอง เขาพึมพำเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆ ที่มุมปาก ฉากจบลงที่ภาพของต้นกำลังจดบันทึกใต้แสงไฟสลัวๆ พร้อมกับเหรียญซักผ้าวางอยู่ข้างๆ ต้นเริ่มค้นหาทางออก เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดที่ยังค้างคาอยู่ในหัวเกี่ยวกับเหรียญซักผ้า เขานั่งจิบกาแฟอยู่หลังร้าน เปิดโทรศัพท์ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจซักรีดแบบอัตโนมัติ เขาเจอบทความเกี่ยวกับตู้ล็อกเกอัจฉริยะที่ใช้ในต่างประเทศ เช่น ตู้รับส่งพัสดุและตู้เก็บของในห้าง ถ้าเราทำตู้เก็บเสื้อผ้าแบบนี้ได้ ลูกค้าก็ไม่ต้องมานั่งรออีกต่อไป ต้นพึมพำกับตัวเอง แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้จริงหรือไม่ ทดลองแนวคิดแรก ตู้ฝากเสื้อผ้าแบบง่ายๆ ต้นมองไปรอบๆร้านและตัดสินใจลองทำอะไรบางอย่าง เขาหยิบตู้ล็อกเกอร์เก่าที่เคยใช้เก็บดีไว้ออกมาจากโกดังหลังร้าน นำมาติดตั้งที่หน้าร้านพร้อมติดป้ายทดลองใช้ระบบฝากเสื้อผ้า ลูกค้าสามารถฝากเสื้อผ้าไว้ในตู้ แล้วส่งข้อความแจ้งต้นเพื่อให้ซัก เมื่อลูกค้าจะมารับเสื้อผ้า ต้นจะส่งรหัสล็อกเกอร์ให้ทางข้อความ ผลลัพธ์ช่วงแรก ลูกค้าหลายคนให้ความสนใจ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศซึ่งมักมารับเสื้อผ้าดึกๆ แต่ยังมีปัญหา เช่น ลูกค้าลืมส่งข้อความแจ้งเมื่อลงเสื้อผ้า หรือบางคนพิมพ์รหัสล็อกเกอร์ผิด ปัญหาและอุปสรรคระหว่างการทดลอง ปัญหาที่ 1 ตู้ล็อกเกอร์แบบ manual ยุ่งยากเกินไป ต้นพบว่าการให้ลูกค้าส่งข้อความแจ้งนั้นยุ่งยากและไม่มีระบบอัตโนมัติ วันหนึ่งมีลูกค้าคนหนึ่ง คุณมิน มารับเสื้อผ้า แต่รหัสล็อกเกอร์ที่ต้นส่งให้ใช้ไม่ได้ ลูกค้าหงุดหงิดและบ่นว่าน่าจะมีแอปหรือระบบที่มันง่ายกว่านี้นะคะ ต้นคิดในใจว่าใช่ เราต้องทำให้มันง่ายขึ้นกว่านี้ ปัญหาที่ 2 บางครั้งลูกค้าเอาเสื้อผ้ามาวาง แต่ไม่ได้แจ้ง ลูกค้าหลายคนลืมแจ้งต้นว่าฝากเสื้อผ้าไว้ที่ล็อกเกอร์ทำให้เสื้อผ้าค้างในตู้เป็นวันๆ ต้นเริ่มจดบันทึกถึงปัญหาที่พบเจอ แล้วคิดว่าจะทำระบบให้มันเป็นอัตโนมัติได้ยังไง จุดเปลี่ยนสำคัญ แนวคิดตู้ล็อกเกอัจฉริยะ คืนหนึ่ง ต้นนั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับตู้ล็อกเกอัจฉริยะที่ใช้ในต่างประเทศ เขาเห็นตัวอย่างในประเทศญี่ปุ่นที่มีตู้ล็อกเกอร์รับส่งพัสดุอัตโนมัติ ซึ่งสามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชันได้ ถ้าเราสร้างตู้ที่สามารถรับเสื้อผ้าได้อัตโนมัติ เชื่อมกับแอป แล้วให้ลูกค้าเปิดตู้ผ่านมือถือมันต้อง work แน่ๆ เขารีบจดแนวคิดลงสมุด ตู้ล็อกเกอร์ต้องเปิดปิดอัตโนมัติผ่านแอป ต้องแจ้งเตือนลูกค้าเมื่อเสื้อผ้าซักเสร็จ ต้องรองรับการชำระเงินออนไลน์เพื่อลดปัญหาเหรียญหาย เริ่มต้นพัฒนาระบบต้นแบบ การหา device และพัฒนา prototype ต้นไปที่ร้านขาย device อิเล็กทรอนิกส์และลองหากลไกล็อกอัตโนมัติที่ใช้กับตู้ เขาเจอ device ระบบล็อกแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถเปิดได้ด้วยสัญญาณจากมือถือ ต้นตัดสินใจซื้อ device มาทดลอง และเริ่มประกอบตู้ต้นแบบหลังร้าน สร้างระบบเบื้องต้น เขาลองเชื่อมระบบล็อกเข้ากับแอปส่งข้อความ Line API เมื่อลูกค้าวางเสื้อผ้าในตู้ ต้นสามารถกดปุ่มในระบบแล้วลูกค้าจะได้รับรหัสผ่าน Line ทันที เยี่ยม อย่างน้อยเราก็เริ่มทำให้มันอัตโนมัติได้บ้างแล้ว ความหวังใหม่ของต้น เช้าวันถัดมาต้นติดป้าย ทดลองใช้ ตู้ล็อกเกอัจฉริยะ ฝากรับเสื้อผ้า 24 ชั่วโมง ลูกค้าคนแรกที่ลองใช้ระบบคือ พี่เจี๊ยบ พนักงานออฟฟิศ เธอฝากเสื้อผ้าไว้ในตู้ และได้รับรหัสเปิดตู้ผ่านไลน์ทันที พี่เจี๊ยบยิ้มและพูดว่าแบบนี้สะดวกขึ้นเยอะเลย เธอคิดได้ไงเนี่ย ต้นยิ้มภาคภูมิใจ พร้อมตอบเบาๆ ก็แค่ไม่อยากให้ทุกคนต้องลำบาก ภาพจบที่ต้นยืนมองตู้ล็อกเกอร์ที่เพิ่งสร้างเสร็จ พร้อมความหวังใหม่ในใจ เสียงเครื่องซักผ้ายังหมุนอยู่ในร้าน แต่ครั้งนี้ต้นรู้สึกว่าอนาคตของเขากำลังเปลี่ยนไป ความสำเร็จระลอกแรกของตู้ล็อกเกอัจฉริยะ เช้าวันใหม่ที่ร้านซักรีดของต้น ลูกค้าหลายคนเริ่มสนใจตู้ล็อกเกอัจฉริยะที่เขาติดตั้งไว้หน้าร้าน พี่เจี๊ยบ พนักงานออฟฟิศใช้ตู้ฝากเสื้อผ้าเป็นครั้งที่สองและบอกต้นว่า ฉันบอกเพื่อนที่ออฟฟิศแล้วนะ พวกเขาสนใจอยากลองใช้ด้วย ต้นเริ่มสังเกตว่ายอดลูกค้าเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่มีเวลามารับเสื้อผ้าในเวลาทำการ ภาพของเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเดิมๆ ถูกแทนที่ด้วยไอเดียธุรกิจที่ทันสมัย ต้นยืนมองร้านของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ พร้อมคิดว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด ธุรกิจขยายตัวจากร้านซักรีดสู่โมเดลใหม่ ลูกค้าเริ่มเรียกร้องให้ต้นติดตั้งตู้ล็อกเกอร์เพิ่มในย่านอื่นๆ มีเจ้าของคอนโดมิเนียมแถวนั้นเดินเข้ามาคุยกับต้น เธอสนใจติดตู้ล็อกเกอร์ที่คอนโดฉันไหม ลูกบ้านฉันหลายคนอยากใช้บริการซักรีดแบบนี้ ต้นตื่นเต้นกับข้อเสนอนี้และเริ่มคิดว่าเราจะขยายธุรกิจนี้ออกไปนอกเหนือจากร้านของเราได้ยังไง เขาเริ่มติดต่อโรงงานผลิตตู้ล็อกเกอร์ขนาดเล็ก และสั่งทำตู้ล็อตใหม่เพื่อทดลองติดตั้งตามคอนโด ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จากร้านซักรีดธรรมดาสู่ระบบซักรีดอัตโนมัติ จากลูกค้าขาจร สู่ลูกค้าประจำที่ใช้บริการผ่านแอป จากแค่หน้าร้านสู่คอนโดมิเนียมและสำนักงาน ปรับปรุงเทคโนโลยีต้นสร้างแอปพลิเคชันสำหรับซักรีด ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากติดตั้งตู้หลายแห่งคือ ระบบจัดการไม่เป็นระเบียบ ลูกค้าบางคนลืมรับเสื้อผ้า มีบางครั้งที่ตู้ล็อกเกอร์เต็ม แต่ลูกค้าไม่รู้ว่าควรไปใช้ที่จุดไหนแทน ต้นต้องคอยตอบข้อความลูกค้าเอง ซึ่งเริ่มกลายเป็นภาระที่หนักขึ้นเรื่อยๆ ต้นตัดสินใจจ้างโปรแกรมเมอร์มาช่วยพัฒนาแอปพลิเคชัน แอปสามารถให้ลูกค้าเช็คสถานะตู้ล็อกเกอร์ได้ว่ามีที่ว่างหรือไม่ สามารถชำระเงินผ่านมือถือแทนการจ่ายเงินสดหรือเหรียญ ระบบจะส่งแจ้งเตือนให้ลูกค้าเมื่อเสื้อผ้าพร้อมรับ ต้นเปิดตัวแอป Smart Locker Laundry และเริ่มให้ลูกค้าทดลองใช้ ลูกค้าชื่นชอบเพราะไม่ต้องเดินทางมาที่ร้าน หรือกังวลเรื่องการลืมรับเสื้อผ้าอีกต่อไป เราไม่ได้เป็นแค่ร้านซักรีดอีกต่อไปแล้ว เรากำลังสร้างระบบซักรีดอัจฉริยะต้นคิดกับตัวเอง นักลงทุนและโอกาสใหม่ๆ เมื่อธุรกิจเริ่มเติบโต นักลงทุนก็เริ่มให้ความสนใจ วันหนึ่งคุณกวิน นักธุรกิจสายเทคโนโลยี ติดต่อมาหาต้นผ่านอีเมล ผมสนใจโมเดลธุรกิจของคุณ เราน่าจะขยายระบบนี้ไปทั่วประเทศได้ ต้นลังเล แต่ก็รู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เขาเข้าร่วมประชุมกับนักลงทุนและอธิบายไอเดียของเขา นักลงทุนมองเห็นศักยภาพของธุรกิจนี้ และเสนอเงินทุนเพื่อขยายไปยังห้างสรรพสินค้าและอาคารสำนักงาน จุดเปลี่ยนสำคัญ จากร้านเล็กๆ ธุรกิจที่เริ่มได้รับเงินทุน ต้นไม่ได้เป็นแค่เจ้าของร้านซักรีดอีกต่อไป แต่กำลังจะเป็น CEO ของธุรกิจซักรีดอัจฉริยะ อุปสรรคครั้งใหม่ คู่แข่งเริ่มเลียนแบบ เมื่อธุรกิจของต้นเริ่มประสบความสำเร็จ คู่แข่งก็เริ่มโผล่ขึ้นมา บริษัทซักรีดเจ้าใหญ่เริ่มเปิดตัว ตู้ล็อกเกอร์ซักรีดของตัวเอง และเสนอราคาที่ถูกกว่า ลูกค้าบางส่วนเริ่มลังเล และบางคนก็เปลี่ยนไปใช้บริการของคู่แข่ง ต้นรู้ว่าถ้าเขาไม่พัฒนาอะไรใหม่ๆ เขาอาจถูกแย่งตลาดไป ปัญหาที่ต้องแก้ ทำอย่างไรให้ Smart Locker Laundry ดีกว่าคู่แข่ง จะรักษาลูกค้าไว้ได้อย่างไร ระบบที่มีอยู่ต้องพัฒนาอะไรเพิ่มเติม ความท้าทายใหม่รออยู่ข้างหน้า ต้นกลับมานั่งที่ร้านมองดูเหรียญซักผ้าเก่าๆ ที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของไอเดียทั้งหมด เขารู้ว่านี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของธุรกิจ และเขาต้องหาทางนำหน้าคู่แข่ง ต้นตัดสินใจพัฒนา AI ระบบบริหารจัดการซักรีดอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้ลูกค้ายิ่งขึ้น เรื่องราวจบลงที่ภาพของต้นกำลังนั่งวาดแผนธุรกิจใหม่บนกระดาษ พร้อมรอยยิ้มแห่งความมุ่งมั่น นี่มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ความสำเร็จที่เริ่มสั่นคลอน 6 เดือนหลังจากเปิดตัว Smart Locker Laundry ระบบซักรีดอัจฉริยะของต้นเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น มีการติดตั้งตู้ล็อกเกอร์อัจฉริยะกว่า 50 จุดในคอนโด ห้างสรรพสินค้า และอาคารสำนักงาน ลูกค้าใช้แอปมากขึ้น และยอดสั่งซักรีดเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือน ต้นรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวย เขาเริ่มฝันไกลถึงการขยายธุรกิจไปทั่วประเทศ แต่แล้วความสำเร็จนี้กลับนำไปสู่วิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของเขา ปัญหาเริ่มต้น ระบบซักรีดไม่รองรับปริมาณลูกค้า ตู้ล็อกเกอร์เริ่มเต็มเร็วขึ้นกว่าเดิม เพราะมีลูกค้าใช้บริการจำนวนมาก ลูกค้าหลายคนมาฝากเสื้อผ้า แต่พบว่าตู้เต็มต้องเดินหาตู้ว่างกันเอง ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจ มีลูกค้าหลายรายลืมมารับเสื้อผ้าเป็นเวลาหลายวัน ทำให้ตู้ไม่สามารถใช้รับของใหม่ได้ เราต้องจัดการระบบให้ดีกว่านี้ ต้นคิดในใจ แต่ยังไม่มีเวลาแก้ไขปัญหานี้ทันที การจัดส่งเสื้อผ้าล่าช้า สร้างความไม่พอใจให้ลูกค้า ระบบการซักและจัดส่งเสื้อผ้าที่เคยทำได้อย่างราบรื่นเริ่มติดขัด ทีมงานของต้นต้องไปรับและส่งเสื้อผ้าจากตู้ล็อกเกอร์หลายจุด แต่เริ่มบริหารเวลาได้ไม่ดีพอ บางครั้งเสื้อผ้าที่ซักเสร็จแล้วไม่ได้ถูกนำส่งตู้ตรงเวลา ลูกค้าต้องรอ 1-2 วันก่อนจะได้รับเสื้อผ้า ลูกค้าหลายคนเริ่มบ่นในโซเชียลมีเดีย เช่น ทำไมซักผ้าช้าจัง จะใส่เสื้อพรุ่งนี้แล้ว แต่ยังไม่มาเลย ล็อกเกอร์เต็มตลอด ต้องเดินหาหลายที่กว่าจะเจอที่ว่าง ต้นเริ่มรู้สึกกดดัน เพราะปัญหาสะสมขึ้นทุกวัน คู่แข่งใช้จังหวะนี้โจมตีธุรกิจของต้น บริษัทซักรีดเจ้าใหญ่ที่เห็นต้นเป็นคู่แข่งเริ่มเปิดตัวบริการคล้ายกัน พวกเขาติดตั้งตู้ล็อกเกอร์ซักรีดของตัวเองตามห้างสรรพสินค้าและโฆษณาว่า รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องรอ ไม่เต็มเหมือนของเจ้าอื่น คู่แข่งใช้กลยุทธ์ลดราคาค่าบริการเพื่อดึงลูกค้าไปจาก Smart Locker Laundry ลูกค้าบางคนเริ่มเปลี่ยนไปใช้บริการของคู่แข่ง เพราะเชื่อว่าเร็วกว่าและสะดวกกว่า ต้นนั่งอ่านรีวิวเชิงลบที่เพิ่มขึ้นทุกวันและเริ่มเครียดมากขึ้น นี่เรากำลังจะเสียทุกอย่างไปอย่างนั้นเหรอ จุดต่ำสุด กระแสโซเชียลมีเดียและความเครียดของต้น วันหนึ่ง มีโพสต์หนึ่งจากลูกค้ารายใหญ่ใน Twitter ที่กลายเป็นไวรัล Smart Locker Laundry บริการแย่ เสื้อผ้าล่าช้า ล็อกเกอร์เต็ม ต้องเดินหาที่ฝากเอง ไม่แนะนำ มีคอมเมนต์ตามมามากมาย หลายคนแชร์ประสบการณ์แย่ๆ และบ่นว่าระบบไม่เสถียร เพจรีวิวสินค้าก็เริ่มให้คะแนนต่ำลง และบางคนถึงกับบอกให้เลิกใช้บริการ เราต้องแก้ปัญหานี้ให้เร็วที่สุด ต้นรู้ว่าถ้าไม่ทำอะไร ธุรกิจที่เขาสร้างมาอาจพังทลาย ต้นต้องเลือกว่าจะล้มหรือจะสู้ต่อไป ต้นนั่งอยู่ในออฟฟิศเล็กๆของเขา มองไปที่โต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยสมุดโน้ตและแผนธุรกิจที่เขาวาดฝันไว้ เขามองไปที่เหรียญซักผ้าเก่าที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง แล้วคิดกับตัวเอง เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วจะปล่อยให้มันพังไปแบบนี้จริงๆ เหรอ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาทีมงานฝ่ายเทคนิคและพูดว่า เราต้องทำให้ระบบมันอัจฉริยะกว่านี้ เราต้องใช้ AI มาช่วยจัดการ เรื่องราวจบลงที่ต้นลุกขึ้นมา พร้อมวางแผนพลิกเกมครั้งใหม่ จุดเริ่มต้นของการพลิกเกม ต้นนั่งอยู่ในออฟฟิศเล็กๆ มองไปที่บอร์ดแผนธุรกิจที่เต็มไปด้วยโน้ตและไอเดียต่างๆ โทรศัพท์ของเขายังแจ้งเตือนข้อความจากลูกค้าที่ยังคงบ่นเรื่องความล่าช้าและล็อกเกอร์เต็ม เขารู้ว่าถ้ายังใช้ระบบแบบเดิมอยู่ธุรกิจนี้จะไม่สามารถอยู่รอดได้ แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับคิดหาวิธีแก้ปัญหาที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เขานึกถึงบทความเกี่ยวกับ AI ปัญญาประดิษฐ์ที่เขาเคยอ่าน ถ้าเราสามารถใช้ AI จัดการระบบได้ เราจะทำให้ทุกอย่างรวดเร็วและแม่นยำขึ้น ศึกษาเทคโนโลยี AI และเริ่มต้นพัฒนา ต้นเริ่มศึกษาเกี่ยวกับ AI Machine Learning และระบบอัตโนมัติ เขาติดต่อเพื่อนเก่าที่ทำงานในสาย Data Science เพื่อขอคำแนะนำ เพื่อนแนะนำให้เขาใช้ AI เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้ล็อกเกอร์และปรับระบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เราต้องทำให้ตู้ล็อกเกอร์รู้เองว่าควรปล่อยพื้นที่ให้ใคร และจัดการให้ลูกค้าไม่ต้องเดินหาตู้ว่างเอง ต้นเริ่มจ้างทีมโปรแกรมเมอร์เพื่อพัฒนา Smart Locker AI System แนวคิด AI ที่จะเปลี่ยนแปลงธุรกิจ AI วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า คำนวณว่าจุดไหนมีโอกาสล็อกเกอร์เต็ม และแนะนำลูกค้าให้ไปใช้จุดที่ใกล้เคียง AI จัดการตู้ล็อกเกอร์อัตโนมัติ เมื่อมีลูกค้าลืมมารับเสื้อผ้า AI จะส่งการแจ้งเตือนและอาจย้ายเสื้อผ้าไปยังตู้ว่างอื่น AI คำนวณเส้นทางจัดส่งที่มีประสิทธิภาพ ลดเวลาล่าช้าในการรับส่งเสื้อผ้า AI แชทบอทให้ลูกค้าสอบถามและแก้ปัญหาได้ทันทีผ่านแอป ทดลองใช้งาน AI รุ่นแรก ทีมพัฒนาใช้เวลาหลายสัปดาห์สร้าง Smart Locker AI Beta Version ต้นตัดสินใจทดลองใช้ระบบกับตู้ล็อกเกอร์ในคอนโด 5 แห่งก่อน ลูกค้าได้รับการแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อมีที่ว่างหรือเมื่อตู้กำลังจะเต็ม ระบบเริ่มคำนวณว่าควรให้ลูกค้าไปใช้ตู้ไหนแทนหากจุดที่ต้องการเต็ม ผลลัพธ์ช่วงแรก ล็อกเกอร์ไม่มีปัญหาเต็มเร็วเกินไปอีกต่อไป เสื้อผ้าไม่ค้างในระบบลูกค้าสามารถรับของได้เร็วขึ้น ความพึงพอใจของลูกค้าเริ่มกลับมา พี่เจี๊ยบ ลูกค้าประจำ ลองใช้ AI และพูดว่า โอ้โห นี่มันสะดวกขึ้นเยอะเลย ปกติฉันต้องเดินหาตู้ว่างเอง ตอนนี้แอปบอกให้ไปที่จุดที่มีที่ว่างได้เลย เปิดตัวระบบใหม่และเรียกลูกค้ากลับมา เมื่อต้นมั่นใจว่า AI ทำงานได้ดีแล้ว เขาตัดสินใจเปิดตัวระบบเวอร์ชันใหม่อย่างเป็นทางการ มีการส่งอีเมลและโฆษณา Smart Locker AI System ให้ลูกค้าเก่า ต้นยังเปิดโปรโมชั่นใช้ AI จองล็อกเกอร์ครั้งแรกฟรี เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมา ภายใน 2 สัปดาห์ลูกค้าที่เคยเปลี่ยนไปใช้คู่แข่ง เริ่มกลับมาใช้บริการของต้นอีกครั้ง ลูกค้าหลายคนรีวิวว่า ระบบดีขึ้นเยอะ AI แนะนำที่ฝากเสื้อผ้าให้เลย ไม่ต้องเดินหา คู่แข่งตกใจและพยายามตามให้ทัน คู่แข่งเริ่มรู้ว่าต้นนำ AI มาใช้ และพวกเขาก็พยายามพัฒนาระบบของตัวเองให้ดีขึ้น แต่เนื่องจากพวกเขาเพิ่งเริ่มต้น การไล่ตามจึงยังต้องใช้เวลาอีกนาน ลูกค้าหลายคนที่เคยไปลองใช้บริการของคู่แข่งกลับมาบอกว่า ของคู่แข่งแค่ลดราคา แต่ยังไม่ฉลาดเท่าของ Smart Locker AI ต้นเริ่มมองเห็นว่าธุรกิจของเขากลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง ต้นรู้ว่าอนาคตของธุรกิจไม่ได้หยุดแค่นี้ ต้นยืนอยู่หน้าร้านมองไปที่หน้าจอแอปที่แสดงผล Smart Locker AI กำลังทำงาน เขายิ้มออกมา เรากลับมาแล้ว และครั้งนี้เราจะไปให้ไกลกว่าที่เคย นักลงทุนที่เคยลังเลเริ่มสนใจอีกครั้ง และมีบางรายติดต่อมาเพื่อขอขยายระบบนี้ไปต่างประเทศ ต้นรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การกอบกู้ธุรกิจ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายอาณาจักรไปทั่วโลก ภาพสุดท้ายของฉาก ต้นเดินกลับไปที่โต๊ะทำงาน เปิดแล็ปท็อป และเริ่มร่างแผนการขยาย Smart Locker AI ไปสู่ตลาดระดับสากล การเปลี่ยนแปลงจากร้านซักรีดเล็กๆ สู่ธุรกิจระดับโลก 5 ปีผ่านไป ร้านซักรีดเล็กๆ ของต้นกลายเป็นสำนักงานใหญ่ของ Smart Locker AI Laundry ธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นเป็นเครือข่าย ตู้ล็อกเกอร์ซักรีดอัจฉริยะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มีการติดตั้งตู้ล็อกเกอร์อัจฉริยะกว่า 10,000 จุดตามคอนโด ห้างสรรพสินค้า สนามบิน และอาคารสำนักงานทั่วประเทศ ระบบ AI ได้ถูกพัฒนาให้จัดการทุกกระบวนการซักรีดได้อัตโนมัติ ตั้งแต่รับเสื้อผ้าซัก อบรีด ไปจนถึงส่งคืนลูกค้า จากร้านซักรีดที่ต้องใช้เหรียญวันนี้ทุกอย่างทำงานผ่านระบบดิจิทัลแล้ว ต้นพูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้ม งานเปิดตัวระดับนานาชาติ ต้นได้รับเชิญให้ขึ้นพูดในงาน Global Tech and Innovation Summit ที่ประเทศสิงคโปร์ ผู้เข้าร่วมงานเป็นนักลงทุนระดับโลกและ CEO จากอุตสาหกรรมต่างๆ บนเวทีต้นพูดถึงจุดเริ่มต้นของเขา ผมเคยเป็นแค่เจ้าของร้านซักรีดเล็กๆ ที่ต้องคอยเก็บเหรียญจากเครื่องซักผ้า วันหนึ่งผมถามตัวเองว่าทำไมเราต้องใช้วิธีเดิมๆ เราจะเปลี่ยนแปลงมันได้ยังไง วันนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะผู้ก่อตั้ง Smart Locker AI Laundry ระบบซักรีดอัจฉริยะที่เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมนี้ไปตลอดกาล ผู้ฟังตบมือดังลั่น นักลงทุนหลายคนให้ความสนใจและอยากร่วมลงทุน การขยายธุรกิจไปสู่ระดับโลก หลังจากงานประชุมบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกจากญี่ปุ่นและสหรัฐสนใจร่วมมือกับต้น พวกเขาต้องการนำ Smart Locker AI Laundry ไปขยายตลาดในยุโรปและอเมริกา ต้นเดินทางไปเซ็นสัญญากับบริษัทต่างชาติในซิลิคอนแวลลีย์ เรากำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนทั่วโลก ต้นคิดในใจ มองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น หลังจากกลับมาที่ประเทศไทย ต้นแวะไปเยี่ยมร้านซักรีดเก่าของตัวเองที่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์ทดลอง AI Laundry แห่งแรกของบริษัท เขาเดินไปที่มุมหนึ่งของร้านและพบกับเหรียญซักผ้าเก่าๆ ที่เขาเคยเก็บไว้ตั้งแต่วันแรกที่มีไอเดีย เขาหยิบเหรียญขึ้นมามองแล้วนึกย้อนถึง วันที่เขาพยายามติดตั้งล็อกเกอร์แรกหน้าร้าน วันที่ลูกค้าบ่นเรื่องล็อกเกอร์เต็ม และเขาต้องแก้ปัญหาทุกอย่างเอง วันที่เขาถูกคู่แข่งโจมตีและเกือบจะล้มเหลว วันที่เขาพัฒนา AI และเปลี่ยนธุรกิจของตัวเองจนกลายเป็นอาณาจักรระดับโลก ทุกอย่างเริ่มจากเหรียญเล็กๆเหรียญเดียว แต่ถ้าเราคิดให้ไกลพอ มันสามารถเปลี่ยนโลกได้ บทสรุปการเปลี่ยนแปลงของต้นและอุตสาหกรรมซักรีด จากคนที่เคยต้องนั่งรอให้ลูกค้ามาใช้บริการร้านซักรีดกลายเป็นผู้นำอุตสาหกรรมซักรีดอัจฉริยะ จากธุรกิจที่ต้องใช้เหรียญหยอดเครื่องซักผ้าสู่ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบผ่าน AI และแอปพลิเคชัน จากการซักรีดแบบเดิมๆสู่เครือข่ายซักรีดไร้สัมผัส Contactless Laundry ที่ให้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา Smart Locker AI Laundry ได้รับ Award Best Tech Innovation for Daily Life ต้นได้รับการขนานนามว่านักธุรกิจที่เปลี่ยนอุตสาหกรรมซักรีดของโลก ฉากจบวิสัยทัศน์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ต้นยืนอยู่ที่ระเบียงของสำนักงานใหญ่ มองออกไปยังเมืองที่มีตู้ล็อกเกอัจฉริยะของเขาติดตั้งอยู่แทบทุกมุมถนน โทรศัพท์ของเขาแจ้งเตือนข้อความจากลูกค้าคนหนึ่งที่ส่งมาขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น ตอนนี้เราไม่ต้องเสียเวลาซักผ้าเองแล้ว ต้นยิ้มออกมาและคิดในใจว่า เทคโนโลยีไม่ได้มีไว้แค่สร้างธุรกิจ แต่มันมีไว้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน และนี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะทำต่อไป ภาพสุดท้าย ต้นหยิบเหรียญซักผ้าขึ้นมา วางมันลงบนโต๊ะข้างๆ แล็ปท็อปที่กำลังแสดงแผนขยายธุรกิจ AI Laundry ไปยังอีก 10 ประเทศ แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในห้องทำงาน สรุปสาระสำคัญของฉากนี้ ธุรกิจซักรีดแบบเดิมถูกเปลี่ยนแปลงโดยเทคโนโลยี AI ต้นขยายธุรกิจจากร้านเล็กๆ ไปสู่ระดับโลก AI Laundry กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมซักรีด จากเหรียญซักผ้าสู่ธุรกิจซักรีดไร้สัมผัสระดับโลก ต้นไม่ใช่แค่เจ้าของร้านซักรีดอีกต่อไป แต่กลายเป็นนักนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก ธีมของฉากนี้ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก ธุรกิจที่เคยใช้เหรียญกลายเป็นระบบ AI ที่เชื่อมต่อกันทั่วโลก ความสำเร็จจากวิสัยทัศน์ ถ้าเรากล้าที่จะคิดไกลพอ เราสามารถเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ให้กลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ได้ การไม่หยุดพัฒนาแม้ธุรกิจจะประสบความสำเร็จแล้ว แต่ต้นยังมองไปข้างหน้าว่าจะพัฒนาต่อไปอย่างไร